ในวันที่โลกทั้งใบใจร้ายอยู่ตรงนี้อยู่กับฉันโอบกอดฉันไว้ให้นานนานและช่วยย้ำว่าชีวิตมันยังมีความสวยงามอยู่
Skinny and I pull a Britney every other week. But cut me some slack. Who do you want me to be? 'Cause I'm too messy, and then I'm too fucking clean. You told me get a job, then you asked where the hell I've been. And I'm too perfect, till I open my big mouth. I want to be me, is that not allowed? And I'm too clever, and then I'm too fucking dumb. Oh, and I'm too messy, and then I'm too fucking clean. You told me get a job, then you asked where the hell I've been. And I'm too perfect, till I open my big mouth. I want to be me, is that not allowed? And I'm too clever, and then I'm too fucking dumb.
แล้วทำไมปืนไม่เอากระจกลง เออ
มันต่างกันไหมอะ
ต่างดิ
เหรอ โอ้โห
เห็นถึงโหไง
โอ้โห
แล้วเห็นมั้
เห็นด้วยตา
มองตาเห็นแต่ว่าในกล้องมันไม่เห็นหรอก
กูจะยาก ตัวก็สั้นอยู่แล้ว
ตัวก็เตี้ยอยู่แล้ว
ลานสักการะองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มีความเข้มขลังนะคะ ค่ะเป็นวัดที่มีท้าวเวสสุวรรณมากที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ
เห็นหน้าวิวก็ขำแล้ว
ท่านใดนะคะอยากจะ
สวย สวยจริงๆนะเว้ย
ใช่ไหม
ถึงแม้ว่าพี่จะไม่สวยก็เถอะ
ในเมืองที่ไม่มีแสงดาว และมองไม่เห็นทางในเมืองที่มีเพียงแสงไฟ ล่อให้เราดิ้นรน กับฝันที่มันลวงหลอกให้ฉันต้องเดินทางไกล มีเพียงแค่เธอเพียงผู้เดียว ที่เป็นเหมือนทุกสิ่งพ่ายแพ้จะปวดมาเท่าไร ขอแค่มีเธออยู่ ฉันก็พร้อม
ใจวิววิวเฉยเลย ไม่นะ <laughs>